จำนวน 455,500 บาทร่วมกันครับขอให้ทุกท่านได้รับความโชคดีได้รับบุญ ครับ สาธุ สาธุ
เปิดบริการโรงทานแล้วนะฮะขนมจีนน้ำยา100 กิโล จากวีระ ชลบุรี นะแล้วก็สายบุญสุรินทร์ทีวีก็เป็นเจ้าภาพโรงทานกาแฟบุญโรงเจ้าภาพน้ำปานะด้วยนะฮะอนุโมทนาสาธุบุญนี้ร่วมกันครับ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กล่าวตามนะคะ อิมังพันเต สะปริวารังจีวรทุสัง สังคัสสะ โอโนชยามะ เต อิมัง สะปริวารัง ปฏิคันหาตุ ปฏิฆะเหตวาจะ กะทินัง อัตตะระตุ ตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ขอน้อมถวาย ผ้ากฐินจีวร กับทั้งบริวารนี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ ผ้ากฐิน กับทั้งบริวารนี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เมื่อรับแล้ว ขอจงกรานกฐิน ด้วยผ้านี้ เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย สิ้นกาลนานเทอญ
อิดานิโกภะปริวารังกัตเวนะตุสังสังอาสากัตเวนะทาระระหะกะเลเยวะอุปันนัง เอวิเสกกะเลเอวังอุปันเนนะวิเสนะกะเวนะทาโรวัสสังบุทธานังภิกขุนังภะคะวะตาอนุญาโต นะอากังขมานัสสะสังฆัสสะปัญจกปิสันติ อานามันจจโร อาสมาดานาจโร กะมะโภชนัง อาทุสุปิเอมันติเกสุมาเสสุจิวรกาลมโภกตินัทธาวัง โอตระหุนากัง
หยัมภดันตัง สังฆปริโยปาสนกาโล หยัมภดันตัง
โลกธาตุ พระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระยายมราช ท้าววิรยาบาล รับทราบเป็นพยาน และร่วมอนุโมทนาบุญ วันนี้วันพุธ
นัทธาโรวัสสังบุทธานังภิกขุนังภะคะวะตาอนุญาโต
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
นะให้ดูบรรยากาศนะครับตอนนี้ขนมจีน100 กิโลเนี่ยดูสิขนมจีนเป็นยังไงพี่ดาวท่านอาจารย์วีระจากชลบุรีเป็นเจ้าภาพนะฮะ10,000 บาทเอามาเลี้ยงทหารด้วยเลี้ยงประชาชนด้วยครับผมเชิญครับ
ค่ะยังเป็นกำลังใจให้เหมือนเดิมนะพี่
ขอให้รวยๆครับ
โอเคอันนี้เอาไปข้างบนนะคะค่ะ
ผมขอบคุณมากครับ
ภาพนะฮะ10,000 บาท โอ้ 3 เดือนเนาะโอเค แล้วมาเนาะ หนูจะขึ้นไปน้ำยา อ่ะ น้ำยากำลังใส่นะเอาน้ำยาเดี๋ยว มีขนมจีนมีผัก อ่ะพี่นำใส่น้ำยามาลูก ฝั่งนี้หยิบได้เลย
หยิบได้เลยครับหยิบได้เลยครับ
ให้น้ำเดี๋ยวก่อน ขายขนมจีนไปก่อนมันไม่มีโต๊ะ
นะคะ
บริการ
งาน
แล้วนะขนมจีนจากหลวงพ่อวีระ ชลบุรี
พี่ทหารชอบขนมจีนมาก หยิบเลยครับหยิบเลยครับ
ตอนนี้เราขายขนมจีนก่อนแล้วค่อยขายก็ อร่อยอยู่นะขนมจีนเราขายดีนะคุณนะ
คนเริ่มมาแล้วเห็นไหม
คนเริ่มมาแล้ว
อืม
หยิบได้เลยครับยายหยิบได้เลย
ยายต้องบอกว่าอยากเอาขนมจีนยายจะบอกว่าเอาที่
ประชาชนหลายคน
ครับ
อนุโมทนาสาธุจาก ยาขนมจีนกระเด็นเข้าตาด้วยนะฮะ น้ำยาจุกๆอันนี้ ช้อนครับช้อน ขายดิบขายดีฮะขนมจีน100 กิโลใกล้จะหมดแล้วนะฮะ อ้าวเดี๋ยวขนมจีนหมดน้ำชากาแฟมาเลี้ยงต่อนะฮะขายดีมากๆครับร้านนี้ขายดีครับ โอ้ตักนี่ดูจะเกลี้ยงหม้อแล้วนะฮะ หม้อใหญ่ๆใกล้จะคอดหม้อแล้วฮะใกล้จะหมดแล้ว ก็เยอะนะฮะ ทหารหลายฐานประชาชนหลายคน นะอนุโมทนาสาธุนะฮะหลวงพ่อ วีระ จากชลบุรีนะฮะแล้วก็สายบุญสุรินทร์ทีวีร่วมกันเป็นเจ้าภาพ น้ำยากำลังใส่นะเอาน้ำยาเดี๋ยว เอาเลยเอาลุงเอาลุงเกษียณยังลุง